อันความตายชายนารีหนีไม่พ้น จะมีจนก็ไม่วายตายเป็นผี ถึงแสนรักก็ต้องร้างห่างกันที ไม่วันนี้ก็วันหน้าจริงหนาเรา บนเมรุบริเวณศาลานะครับ มีรายชื่อดังนี้นะครับ ลำดับที่ 1 นะครับ คุณเสน่ห์สมศรีนะครับ ผู้ใหญ่บ้านบ้านคำม่วงหมู่ที่ 5 นะครับ คุณพ่อประภัยจันทเพชรนะครับ จากบ้านดงเจริญนะครับ คุณสุพัฒน์ขันหล่อนะครับ ประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลย่อนะครับ คุณณรงค์สิมมา สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลย่อหมู่ที่ 5 นะครับ คุณแม่ยุพาใจดีจากจังหวัดสุรินทร์ คุณธนวินใจดีจากจังหวัดสุรินทร์ ก็วางตรงหน้าพระคุณเจ้านะครับ กับพิธีบริเวณศาลานะครับ เสร็จสิ้นนะครับ ต่อไปก็จะเป็นพิธีบริเวณเมรุนะครับ ซึ่งพิธีบริเวณเมรุนะครับลำดับแรกก็จะเป็นการมอบของที่ระลึกนะครับ ให้กับทางเจ้าภาพได้แจ้งวัตถุประสงค์นะครับ จะเป็นส่วนมากก็จะเป็นผู้สูงอายุนะครับ ที่ทางเจ้าภาพได้มอบให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นผ้าถุงหรือผ้าขาวม้านะครับ ที่ทางเจ้าภาพนะครับ เรียนเชิญเจ้าภาพนะครับ บริเวณหน้าเมรุนะครับ เอาบริเวณตรงเมรุเลยนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกด้วยนะครับ รับผ้านะครับเป็นที่ระลึกนะครับ จากทางเจ้าภาพนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ จากทางลูกหลานที่จะมอบให้กับพี่น้องในชุมชนนะครับ เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับผู้วายชนก็คือคุณแม่เขียม แม่เขียมช่างทองในวันนี้นะครับ เป็นความปรารถนาดีจากทางลูกหลานนะครับ ที่จะมอบให้ในวันนี้นะครับ
หนึ่ง สอง สาม เยี่ยมวัดบ้าน หนึ่ง สอง
ครับ ต่อไปนะครับ ขอเรียนเชิญตัวแทนจากวัดบ้าน โรงเรียนบ้านคำ สมาคมจะมอบเงินเพื่อให้กับเป็นประโยชน์ให้กับทางทายาทผู้รับผลประโยชน์นะครับจำนวนเงิน 73,000 บาทนะครับ ของสมาคมอำเภอคำเขื่อนแก้วนะครับ ขอเรียนเชิญคุณพ่อบุญสาสมจิตและทีมงานนะครับ มอบเงินสวัสดิการฌาปนกิจของสมาคมอำเภอคำเขื่อนแก้วนะครับจำนวนเงิน 73,000 บาทนะครับเรียนเชิญ ครับผม ขอเรียนเชิญอาจารย์ชวลิต ทองดีเลิศ ข้าราชการบำนาญจากจังหวัดบุรีรัมย์ ท่านให้เกียรติขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุลชุดที่ 2 ขอกราบเรียนเชิญครับ ขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้านะครับ หลวงปู่ตัน กตสีโล วัดบ้านคำม่วงนะครับ อันความตายชายนารีหนีไม่พ้น จะมีจนก็ไม่วายตายเป็นผี ถึงแสนรักก็ต้องร้างห่างกันที ไม่วันนี้ก็วันหน้าจริงหนาเรา ยศและลาภหาไปไม่ได้แน่ จะมีแต่ก็คือทุนบุญกุศล ทิ้งสมบัติทั้งหลายให้ปวงชน ร่างของตนเขายังเอามาเผาไฟ ลำดับต่อจากนี้ไปก็จะเป็นการนำเรียนประวัติของผู้วายชนม์ ให้กับท่านผู้มีเกียรติได้รับทราบพอสังเขปดังนี้นะครับ คุณแม่เขียม หรือท่านจะไม่ทราบว่าท่านคือคุณแม่เจียม ท่านเป็นคนจีนนะครับ คุณแม่เขียม ช่างทอง เกิดเมื่อวันที่ 10 สิงหาคม พุทธศักราช 2488 ที่บ้านเลขที่ 48 หมู่ที่ 7 ตำบลโนน อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ เป็นบุตรของคุณพ่อเอี่ยมคุ้ง เอี่ยมคุ้ง แซ่เต็ง และก็คุณแม่วิไล ใจดี มีพี่น้องร่วมบิดามารดาด้วยกันทั้งหมด 8 คน คือ 1 คุณพ่อสด แซ่เต็ง เสียชีวิตแล้ว 2 คุณพ่อหวย แซ่เต็ง เสียชีวิตแล้ว 3 คุณพ่ออู แซ่เต็ง เสียชีวิตแล้ว 4 คุณพ่อหมอง ใจดี เสียชีวิตแล้ว 5 คุณพ่อเซ็ง แซ่เต็ง 6 คุณแม่เขียม ช่างทอง ผู้วายชนม์อยู่ในขณะนี้ 7 คุณแม่ป๋อง ใจดี เสียชีวิตแล้ว และ 8 คุณแม่เรียง ใจดี เสียชีวิตแล้ว ประวัติการศึกษา คุณแม่เขียม ช่างทอง จบการศึกษาเมื่อวัยหนุ่มนะครับ ได้เข้าเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ที่โรงเรียนบ้านขี้เหล็ก ตำบลโนน อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ คุณแม่เขียม ช่างทอง หลังจากจบการศึกษาแล้ว ท่านไม่ได้เรียนต่อ ได้ออกมาประกอบสัมมาอาชีพ ทำการเกษตรตามปกติของพี่น้องชาวในชนบทในสมัยนั้นนะครับ หลังจากอยู่ในระยะหนึ่งในช่วงวัยหนุ่ม ท่านได้สมรสกับคุณพ่อทองดีช่างทอง มีบุตรธิดาด้วยกันทั้งหมด 5 คน คือ 1. นายบุญรัตน์ช่างทอง เสียชีวิตแล้ว 2. นายสงกรานต์ช่างทอง ประกอบอาชีพอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ด 3. นส.สังวานช่างทอง ประกอบอาชีพอยู่ที่บ้านคำม่วง 4. นส.นงครานช่างทอง ประกอบอาชีพอยู่ที่บ้านคำม่วง และ 5. นายสมพงษ์ช่างทอง ประกอบอาชีพอยู่ที่บ้านคำม่วง คุณแม่เขียมช่างทอง ปกติแล้วท่านเป็นคนที่ขยันขันแข็ง อบอ้อมอารี ช่วยเหลือผู้อื่นจนเป็นที่รักและเคารพนับถือของลูกหลานและญาติพี่น้องและคนในชุมชน ทางด้านศาสนาคุณแม่เขียมช่างทองเป็นคนที่มีเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา และให้การทนุบำรุงพระพุทธศาสนาเรื่อยมา ทางด้านครอบครัวคุณแม่เขียมช่างทองได้ปฏิบัติหน้าที่ในฐานะคุณแม่และคุณยายคุณย่าของครอบครัวเป็นอย่างดียิ่ง เป็นคู่ชีวิตที่ดีของสามี ทำให้ครอบครัวมีความอบอุ่นอยู่คู่ชุมชนตลอดมา สาเหตุในการของการเสียชีวิตของคุณแม่เขียมหรือคุณยายเขียมช่างทองในวันนี้ ปกติแล้วท่านก็ในช่วงวัยหนุ่ม ท่านก็มีร่างกายที่แข็งแรงตามปกติของพี่น้องทุกคน ในช่วงพออายุมากขึ้น ก็มีโรคประจำตัว โรคที่ความฮิตในตอนนี้ก็คือโรคเบาหวาน คุณยายเขียมช่างทอง ท่านก็เป็นโรคเบาหวาน และก็เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลเรื่อยมา จนกระทั่งเมื่อวันที่ 15 มกราคม พุทธศักราช 2568 คุณยายเขียมท่านมีอาการเหนื่อยล้า ปวดท้อง ปวดเอว ลูกหลานได้นำคุณแม่เขียมนี้ไปเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลคำเขื่อนแก้ว แต่อาการก็ไม่ดีขึ้น ทางโรงพยาบาลคำเขื่อนแก้วก็ส่งตัวไปที่โรงพยาบาลยโสธร เพื่อทำการรักษา สุดท้ายแล้วทางโรงพยาบาลยโสธรก็รักษาอาการไม่ไหว จึงส่งตัวมาดูแลกันที่บ้าน จนกระทั่งวันที่ 26 มกราคม พุทธศักราช 2568 คุณยายเขียมหรือคุณแม่เขียม มีอาการทรุดลงและสุดท้ายแพทย์ ทำการรักษาก็วินิจฉัยว่า คุณยายเขียมเป็นโรคตับ คุณยายเขียมช่างทองได้ถึงแก่กรรมด้วยอาการสงบ เมื่อวันที่ 26 มกราคม พุทธศักราช 2568 เวลา 8 นาฬิกา 30 นาที รวมสิริอายุได้ 76 ปี 5 เดือนกับอีก 16 วัน ด้วยอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และบุญกุศล คุณงามความดีที่คุณแม่เขียมช่างทองได้ปฏิบัติมาตลอดถึงบุญกุศลที่บุตรธิดาและญาติมิตรได้ร่วมจิตบำเพ็ญกุศล ทักษิณานุปทาน อุทิศให้ท่านในการครั้งนี้ จงรวมกันเป็นผลส่งให้คุณแม่เขียมช่างทองได้ไปสู่สุคติภพสถานในสัมปายภพด้วยเถิด ในช่วงนี้ขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติที่อยู่นอกศาลาแห่งนี้ ยืนขึ้นหรือท่านจะนั่ง เพื่อส่งดวงวิญญาณอุทิศส่วนกุศลให้กับคุณยายเขียมช่างทองไปสู่สุคติภพเบื้องหน้า ขอกราบเรียนเชิญครับ นี่แหละหนอชีวิตเราก็เท่านี้ หมดลมแล้วก็ไม่มีซึ่งความหมาย วิญญาณมาลาลับดับจากกาย ธาตุลมไฟน้ำดินก็สิ้นตาม นอนตัวแข็งแลสลดเมื่อหมดชีพ เขาตราสังใส่หีบสี่คนหาม สู่ป่าช้าสิ้นเชื้อเหลือแต่นาม ใครจะถามเรียกเขาก็เศร้าใจ เมื่อเรานี้ยังมีชีวิตอยู่ จงเร่งรู้ศีลทานนะท่านเอ๋ย ท่านศีลธรรมภาวนาหัดให้เคย อย่าละเลยความดีทุกวี่วัน ลำดับต่อจากนี้ไปนะครับ ก็จะเป็นการทอดผ้าไตรบังสุกุลบนเมรุชุดสุดท้ายนะครับ วันนี้ทางเจ้าภาพได้รับเกียรติจากทางคุณเสน่ห์นามแก้วนะครับ ท่านเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลย่อนะครับ ท่านให้เกียรติขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุลชุดสุดท้ายนะครับ ขอเรียนเชิญคุณเสน่ห์นามแก้วนะครับ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลย่อ ให้เกียรติขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุลบนเมรุชุดสุดท้าย ขอกราบเรียนเชิญครับ นิมนต์พระคุณเจ้าวางดอกไม้จันทน์เป็นลำดับเลยนะครับ เป็นลำดับต่อไปเลยนะครับ หลังจากปูนเจ้าเสร็จนะครับ วางดอกไม้จันทน์เสร็จก็เรียนเชิญคุณเสน่ห์ สมศรีนะครับ นายกก็คือเสน่ห์นะครับ ผู้ใหญ่บ้านก็เสน่ห์นะครับ บางทีก็จะหลงลืมก็ได้นะครับ เรียนเชิญนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการวางดอกไม้จันทน์นะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับ งานฌาปนกิจของคุณแม่เขียม หรือท่านไม่ทราบนะครับ ท่านเป็นคนจีน ท่านชื่อว่าแม่เขียม <laughs> แม่เขียม กินตัวนี้ โอ้ย ผู้ซอยเพิ่นเขียนหันขึ้นก็เลยอ่านว่า 76 79 ตัวนี้ แต่ว่าดีเนาะ ขออภัยเด้อ นี่ก็ว่ายังว่าอยู่ว่าแต่แรกว่า คันบอกว่าถือขอกราบประทานอภัยเด้อ ว่าจั่งซี้เนาะ ครับ พี่น้องมาร่วมงานแล้วก็จั่งค่อยเดินทางกลับ การเดินทางก็ขอให้กลับโดยสวัสดิภาพนะครับ มีความสุขถ้วนหน้าเด้อ ปีนี้นะ ใกล้สิสิ้นเดือนแล้ว เบิดปี 68 เบิดไปอีกล่ะนะครับ เดือนหนึ่งเนาะ แป๊บเดียวนะครับ พี่น้องก็คุณงามความดีสร้างซอยกันเด้อ ดูแลซอยกันนะครับ บ้านเมืองเฮานะครับ